สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 5 จงไล่คนอธรรมออกไปเสียจากพระพักตร์พระราชา แล้วพระที่นั่งของพระองค์จะสถาปนาไว้ด้วยความชอบธรรม ในข้อนี้บอกว่าผู้นำที่ดีกษัตริย์ที่ดีต้องขจัดคนอธรรมข้าราชการที่ไม่ดีออกไปเสีย แล้วบัลลังก์ของกษัตริย์จึงจะมั่นคงและดำเนินอยู่อย่างชอบธรรมทำให้นึกถึงเรื่องของเอสเธอร์ในเอสเธอร์บทที่ 7 มีคนชั่วร้ายคนหนึ่งชื่อฮามาน เป็นคนเย่อหยิ่งยโสและชั่วร้าย คนนี้คิดจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนยิวในอาณาจักรเปอร์เซีย เพราะเหตุเพียงแค่โมเดไคคนยิวคนหนึ่งไม่ยอมก้มกราบเขาไม่ยอมให้เกียรติเขาเขาก็โมโหมากเขาจะคิดจะฆ่าคนยิวทั่วทั้งอาณาจักรเปอร์เซียเลยทีเดียว แล้วก็ฮามานเนี่ยได้ตำแหน่งสูงเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ ต่อมาสุดท้ายโดยแผนการของพระเจ้าฮามานก็เสียชีวิตลง แล้วโมเดไคถูกตั้งขึ้นมาเป็นตำแหน่งของฮามานแทนโมเดไคคนยิว ซึ่งเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเนี่ยแล้วในเอสเธอร์บทที่ 10 ข้อที่ 1 บอกว่ากษัตริย์อาหสุเอรัสก็ได้เก็บส่วยทั่วทั้งแผ่นดินทั่วหมู่เกาะต่างๆในทะเล ก็คือบรรยายถึงความเจริญก้าวหน้าของอาณาจักรเปอร์เซียของอาณาจักรในสมัยของอาหสุเอรัสเมื่อเขาเอาคนไม่ดีออกแล้วก็ตั้งคนที่ดีขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ที่มีอำนาจแทน เหมือนกับในสุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 15 บอกว่าพระราชาผู้ทรงเกียรติชังการทำชั่ว พระที่นั่งของเขาจะได้รับการสถาปนาไว้ด้วยความชอบธรรม ก็คือกษัตริย์ที่รักในทางชอบธรรมบัลลังก์จะมั่นคง เหมือนกันผู้นำที่เดินในทางชอบธรรมรักคนชอบธรรมสนับสนุนคนที่ทำสิ่งที่ถูกต้องจะเป็นผู้นำที่มั่นคง มีผู้นำบางคนที่สนับสนุนคนชั่ว ชอบคนประจบสอพอเอาอกเอาใจ แม้นเขาจะคอร์รัปชันแม้นเขาจะเอาเปรียบคนอื่นก็แล้วแต่แต่ว่าเนื่องจากเขาประจบสอพอให้กับเราได้ดีถูกใจ เราก็เลยดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูโปรโมทเขาขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้นำอย่างนี้เนี่ยจะไม่มั่นคง ในสุภาษิตข้อนี้แนะนำว่าหากอยากจะเป็นกษัตริย์ที่มั่นคง กษัตริย์หมายถึงกษัตริย์ในสมัยนั้นนะหรือว่าเป็นผู้นำในปัจจุบันนี้ที่มั่นคงเนี่ยสิ่งที่จำเป็นคือว่าต้องมีคนรายล้อมที่เป็นคนชอบธรรมและต้องขจัดคนชั่วร้ายออกไป ในสมัยที่กษัตริย์โซโลมอนเริ่มครองราชย์ใหม่ๆใน1พงศษัตริย์บทที่ 2 โซโลมอนก็ทำตามคำแนะนำของดาวิดก็คือขจัดบรรดาพวกคนที่ไม่ดีออกไปเช่นโยอาบหรือชิเมอีต่างๆเนี่ยก็ถูกขจัดออกไปแล้ว พระคัมภีร์บอกว่าบัลลังก์ของโซโลมอนก็มั่นคง วันนี้หากเราเป็นผู้นำไม่ว่าเป็นผู้นำในกลุ่มเซลล์ผู้นำในบริษัท ผู้นำในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือว่าไม่ส่งเสริมคนที่ทำสิ่งชั่วร้ายและส่งเสริมให้กำลังใจกับคนที่ทำดีแล้วตำแหน่งของเราจะมั่นคงและก็จะเจริญขึ้น